มาไปชิดพี่แล้ว
เดี๋ยวนะเนี่ย
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
ไปสามได้ปะ
หมด
เนี่ยเนี่ยตีตีพิจัดตีพิจัดตีพิจัดวะ
สวย
กันระเบิดผมแตก
ตีตีพิจัด
ไอ้โน่ไอ้วอขาว
เข้าหัวสองนัด
สวย
เอ้าไอ้เชี่ย
แดนชำระบาปครับ
เล่นจะระบาด มาตีหนึ่งนะ
หืม
มาตีหนึ่งบนหัวเรา
อืม
น่าจะเป็นตีพิจัดว่ะ
ใช่ไหม
พิจัดชอบลงทางแยกด้วย
ลองดูไหมสักตั้ง
ลองดูป่ะ
เฮ้ยเชี่ยทำไมโทรศัพท์กูแหลกขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นนะปิงปิง ปิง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 ตลอดเลย แป๊บนึง
เข้ายุทธไหนวะผมไม่เห็นว่ะ
เชี่ยโทรศัพท์เป็นเชี่ยอะไรวะเนี่ย ปะปะ ลื่นละลื่นละ
เราเลยนะ
ฮะ
อย่าพูด
นอกละ
อย่าพูดคำหยาบเลยพี่อาร์
เฮ้ยชุบได้ปะ ไว้ ข้างบนก็มีว่ะระวังข้างบนนะไอ้โน่
คนไหน
ข้างบนอ่ะ
ประชิดแล้วพี่มันประชิดแล้ว
ใช่ใช่ชิดแล้วชิดแล้ว
ไม่มีตาว่ะ
อยู่อยู่ข้างบ้านเราเลย เจ็บแล้วพี่ ล้มหนึ่ง
สวยสวย
ตรงไหนล้ม สามบาทปะ
หลังห้องน้ำล้มตัวหนึ่ง
งั้นผมขอลงก่อนนะ
เฮ้ย ระเบิดแฟลช
ผมขอลงก่อนแป๊บนึง
เออเออเออแป๊บนึงไม่มียา
มาแล้วผมลงแล้ววะ เฮ้ยผมมียาอยู่พยายามแป๊บนึง
เนี่ยเนี่ยไอ
อยู่ไหนอยู่ไหนอะ
เข้าหัวเข้าหัวนี่เข้าหัว
จ่าวอยอยู่ยิงได้ปะยิงตีนได้ปะ
ไม่เห็นตัววะ
เอ้ย
ไอ้ปาล์มเรา
เฮ้ยมามันมาไปชิดพี่แล้ว
เยอะนะเนี่ย
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
ไปสามได้ปะ
หมด
เนี่ยเนี่ยติติพิจัดติ
สวย
เฮ้ย
พิจัดติพิจัดวะ
มันระเบิดผมแตก
ติติพิจัดวะ
เฮ้ยใครใครอยู่บนบ้านไอ้เหี้ย
ทุบ
ไหนบ้านไหน
นี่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 ชุบอยู่
ติพิจัด
ดีนะวางการระเบิดไว้
ไหนยา
เอ้ยตรงผมผมผม
ใครไม่รู้แม่งโดนผมเปิดหัวไปร่วงเลย
มาพยายามมาตรงผมมี
อ๋อ
มาให้พยายามไปดิ
ไหนไหน
ตรงตัวไอ้ปาล์มตัวไอ้ปาล์ม
ไอ
ไอ้โนมันแอบใครพูดวะ
<laughs> ไม่ได้แอบ เสียงเป็นไงอ่ะ
ไม่รู้กูได้ยินเสียงมึงเปล่า
อ๋อ
พี่ไปไปฟาร์มต่อดีกว่า
ฮะ
ไปฟาร์มไหนต่อเนี่ย
อ่า เดี๋ยวเราวนขึ้นไปข้างบนโมฮอลก็ได้ฮัลโหล
โมเฮามีตัวแล้วมั้งพี่
มีมีมีโมฮอลมีแต่ไม่ไปเหรอ
ก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยดิพี่
โอเคงั้น ข้ามไปฟาร์มฝั่งนู้นก็ได้ปะหินอ่อนปะ
ได้ได้ได้ตอนนั้นถนัด
แต่มันก็ อ่า
ล้มล้มล้ม ทำไมปุ่มผมเออเออวะแป๊บหนึ่ง
แซนสวยแซนสวย
ระวังนะ ปุ่มผมเออเออไม่รู้
ที่ ไอ้ปลาว่ายน้ำมาเฉย
ไปดูของไปดูของ
มันน่าจะอยู่ข้างในอ่ะน่ะไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวแยกฟาร์มมาแหละ
ผมว่าน่าจะถอยแล้วล่ะ
สอง
มียาไหมอ่ะ
ผมมีเจ็ดกล่อง มีคนเปิดการ์ตูนดูครับ
ระวังพวกบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูต้นทางให้ก่อนนะเผื่อพวกบ้านมันไปดักก้อนหินใหญ่
โอเค
ขอขอพี่ไปดูก่อน
เอา ซี จี ตัดกันเองแล้วเอา
มามามาโล่ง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 ฮัลโหลมาเลยมาเลยมาเลย
เอาวงทิ้งก่อน
ยืนก้อนหินใหญ่สองคนนะ เดี๋ยวพี่ไปดูตรงตีนสะพานรอจองจองที่ไว้รอให้
ถ้าจองไม่ได้ก็นั่นแหละ
รอรอยันพวกข้างหลังไว้อะ เฮ้ยมีตัวฝั่งโน้นอ่ะ เจ็ดเค
พี่อามผมมียาแค่หนึ่งกล่องเอง
เอาเหรอมามาพี่มีเจ็ดกล่อง
ก็ว่าทำไมกระเป๋าไม่เต็ม
เฮ้ยมันเปิดวะเปิดใครวะ
เปิดพี่เด แป๊บนึงนะ
ชั้นสอง
ชั้นสองเหรอ ไอ้เหี้ยคนเรียกเยอะอีกอะไอ้ดอบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย ชุบได้เปล่า
หมวกหายเลย
ใจเย็นใจเย็น
ไม่โดน เกี่ยว
บ้านสามชั้นใช่ปะ
สอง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 หลังเลยใช่ใช่ซ้ายขวาเลย
บ้านซ้ายก็มี
เฮ้ยใครโหนสลิงมา
เอ้า ยิงมันยิงมันยิงตัวสลิงก่อน
ดาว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 
อุ้ยเหี้ย
อย่าวอนะเดี๋ยวโดนแย่งคิว สวย
ที่แสนสวยที่มันโดนเราฆ่าคนหนึ่งอะ
มันอยู่ชั้นสองใช่ปะ
ทิ้ง
ฮัลโหล
รีโมท
ไอโน่ฝั่งนู้นก็มีว่ะไอโน่
คิดสะโพกไม่เจอ
ฝั่งนู้นเลือดสองตัวพี่อาม
เฮ้ยฝั่งนู้นถ่วมมาฮัลโหลมาดันไว้มาดันไว้ ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งสวย ดันในวอดันในวอได้ปะ มันจะได้ไม่มีที่เล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอวอไอวอ
ทำไมหมวกกูหายอีกแล้ว
ไอวอไอวอชุบ เฮ้ย ไอเหี้ยข้างหลังก็ยิง มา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  มาได้ไหม
ต้องลองดู
วิ่งวิ่งข้างล่างนะ ข้างบนบ้านยิงอีก
มาด้วยนะพี่
เชี่ยเมื่อกี้พุ่มไม้วิ่งได้ไอ้สัส
ประเภทตาม
พุ่มไม้วิ่งได้เหรอพี่อาม
กีฬา ตามกติกาสากล
ใคร ไปบ้าง
เพื่อการออกกำลังกายเพื่อการฝึกซ้อมเพื่อการเรียนการสอน
ไม่มีใช่ปะ
เล่นได้หมดเลยนะครับ ทุกประเภทกีฬา
ปิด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 ทีวีหน่อยครับปิดทีวีหน่อยครับ
มันต้องข้ามมาฝั่งนี้แหละ
เพราะว่ามันอ้อมอ้อมไปฝั่งว่ายน้ำแน่เลย
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ผมว่านะ เมื่อกี้ผมเห็นมันวิ่งอ่ะมันใส่ชุดลายพรางไว้ เนี่ยวิ่งมาแล้วพี่อาม
ไหนไหน
เนี่ยอยู่ข้างหน้าผมเลย
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนไม่ทันไอ้โน่ ลงมาแล้วลงมาแล้ว กี่ตัว
สอง
สอง สองตัวแอคมา รอแม่มเลย
ดาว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 
เลยถมเลย กดโยกดโย
เนี่ยกูมองไม่เห็นกูขาว กูขาว ดาวดาวดาว
หลังเข้า
เฮ้ยเหี้ยโดนลัดเว้ย
โอ้โดนล้านโอ้
โอ้โห เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นไอ้โน่ไอ้วอขาว
เข้าหัวสองนัด
ร้อย
เอาไอ้เหี้ย ไฮไลท์ช็อตเกียน
ชุบชุบชุบหน่อย
เฮ้ยข้างบนแตกยัง
กูอยู่กูที
ไอ้วอตรงไอ้วอนะ
ไอ้วันนั้นมันเจ็บแล้ว ขับ
สอง
มันขับ
รถหนี
ไม้หมด
รถหนี
ขับรถหนีแล้ว
ไอ้เหี้ยลูกกระสุนหมด
เออผมเหมือนกันเมื่อกี้
เจ็ดสิบเก้าลูกกระสุนอ่ะ
เฮ้ยใคร
มีดับว่ะ
มันมีแค่สองกล่อง ยามันไม่มีเลย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว ไหนไหน ปาปาปาขึ้นขึ้นขึ้น
ผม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 ไม่มีไอวอลเลยพี่อาร์ม
ไอ้วอพี่มีลูกเดียว
ใครมีมาเยอะบ้างอะ
แล้ววอลก็มีลูกเดียว
ปะ ปะปะขึ้นขึ้น
ในขณะที่รอเนี่ยเราได้ทำการบ้านนะครับได้
เล่นแถวนี้ได้ปะมีใครได้มั่งตรงริมอ่ะ
น่าจะเนินอะ
โอเคโอเคโอเค ได้ได้เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้งั้นอ่ะ
นอนไม่ได้เหี้ย
โอเค
ไอ้โน่เอายามาสองกล่องดิ
หยุด หยุดเรียมก่อนหยุดเรียมกัน
กูมีสิบเอ็ดกล่อง
มีสองกล่อง
ใช่ใช่
ปาปามีไอวอลปาม
มีมีหนึ่งลูก
เอาเอาเอามึงเอาของ
ไอพี่เอาเอาเลยผมดันตามไอ้ปามก็ได้
เอามึงเอาไปเล่นเถอะเดี๋ยวกูตัวยิงครบ
โอเค
เฮ้ย
ได้บิวด้วย
เชี่ย เอ ดับเบิลยู
ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ
ปามปาม ไปไปตรงกล่องนะ
ไม่ได้ไม่ได้ พี่บอลเลยพี่ เอาไอ้บอลให้ให้ไอโน่ไปแล้วอ่ะ มันยาวิ่งวิ่งไปเลย ไอ้มันเข้ามามันเข้ามาแล้วยิงยิง
เออปามปามปาม เชี่ยเราเนียน เดี๋ยวจะเจ้าทีเราหมดเลยนะปามปามอย่ามันเห็นปาม
เฮ้ย โอเค ชุบชุบพันยาพันยา รอรอรอ
ไอ้โน่ยาหมดแล้ว
เฮ้ยมันมา
เชี่ยเออ
นี่
แล้วมันออกไม่ได้ปั๊มมันออกไม่ได้ ไอ้โฟกมันออกไม่ได้เรียบร้อย
อืม
เอาที่คุณออกมาอีกวันนี้
อืม
เออ เอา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 ว่าไงเอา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 
เอาเอา เอาตาย
ไอ้เหี้ยยิงก็มาดิก
<laughs>